สวัสดีครับ สวัสดี Fc หมูหิวข้าวมาพ้อๆแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียงหัวแต่ดีขึ้นพี่น้อง จัดแนวแบบส้มๆเผ็ดๆมาจักหน่อยแต่ว่าบ่ได้มีพริกกับเด้อพี่น้องเพราะว่ายังแสบคออยู่กินกินเผ็ดแรงบ่ได้ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง มาแซ่บนำกันบ่ได้ลงคลิปบักหลายมื้อบ่สำบาย หลังจากนั้นก็เหตุการณ์บ้านเมืองก็สงบแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปเนาะมาอื้อหืออืมกินกับยอดอืมยอดผักเม็กอืมครับเนื้อได้ง่ายกับผ่าเครื่องได้พี่น้อง มาแซ่บๆกัน เสียงกับว่าได้ไข้แหน่ปานใด <laughs> ไอพี่น้องยังไออยู่ตอนนี้อืมยอดผักเม็กก็จะออกส้มๆฝาดๆจักหน่อยพี่น้องอืมหอมๆไหมมันของห้างมือหลังจากกินข้าวบ่แซ่บตั้งหลายมื้อสามสี่มื้ออะไม่ลงไปลงคลิปเลยโอ้ยก็ว่าอยู่เป็นที่แจ้งแท้ใจแบบกินข้าวอือน่าจะมันกระแจ้งไหมเอ้ากันสายตาอืม กินกับก้อยงัวค่ะอืม อืม อืม สด อื้อหือ อืม ลืมต้นหอมเดี๋ยวเนาะ หอมบัวไม่กินแกงมัน อืมมามามา อืม เขาแบบมาให้แล้ว น่าแซ่บด้วย อืม อืม โอ้ ย่างจนดัง หอมหอม อืม ขนาดบักกอกป้าเขาก็สิก้อยใส่บักกอกเนาะ อืมก้อยใส่บักนาว <coughs> อืม จั่งซี้แหล้วกินไปไอไปจั่งซี้พี่น้อง ให้พี่น้องเสียบรรยากาศ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงช่วงหม้องหั้นโอ้ไอคัก โอ้ยพี่น้อง ขอร่วมจับ อืม อืม โอ้ย พี่น้องอย่าว่ากินก็จังเปล่าได้บ่ได้เปล่าได้พี่น้อง แต่ว่ามันสิอดไอบ่ได้อีก อืม อืม ถ้าพวกทำเลย เอามาได้กินจับๆอยู่แล้วมาลงคลิปเลยพี่น้องเด้อ